กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุวรรณจ้าวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้มากินวันเกิดวีนี่แหละจ้าพี่น้องวันเกิดยายวีจ้า หมู ลูกคางหมู6 6 กิโล richtig 6 กิโลจ้าทุกคน Aber Deutsch gelegt ทุกคน เยอรมันอัน
Gepökelt, sagst du.
สไตล์เยอรมันเพิ่นเอิ้นว่า gepudelt gepudelt ซั่นจ้า เอา der Hund der Hund der Hund มาทำอะไรตรงนี้นี่ฮะ der Hund เซ็กเกอร์เฮียเซ็กเกอร์ Hund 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 Put inside <laughs>
Mal wieder essen.
อย่าจ้าทุกคน6 กิโลเพิ่นเอาใส่เกลือ กระเทียมจ้า
Nachher nochmal rumdrehen, später mal.
แล้วก็ไอเอาเข้า ไมโครเอาเข้าเตาอบจ้าเตาอบใหญ่ๆเลยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเตาอบทุกคน จ้า จ้าทุกคน เข้าเตาอบ6 กิโลจ้า Wie viel Prozent ทอสัน
Wo ist denn?
จ้านี่จ้าทุกคนเอ้าหมาน้อยก็มาหมาน้อยก็มา จ้านี่ทุกคน
Hier, machen wir hier rein, oder?
เตาอบเพิ่นเอาเข้าเตาอบเพิ่นเตาอบขนมปังเพิ่นจ้าทุกคน เนี่ยเข้าในเตาอบนี่แหละ จ้าไป Wie viel Stunden immer drin
Also so knapp zwei.
สวยจ้า
Nehme ich mal rein. So ist ja nicht viel Fleisch dran, ist ja.
จ้า
Ist ja auch dünn.
ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ทุกคนจ้า แล้วก็หรือ2 ชั่วโมงประมาณนี้แหละเพิ่นว่าเนาะ จ้ะเดี๋ยวเขาเอาเข้าเตาอบเหลืองๆเดี๋ยววีสิพามาเบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ จ้ะทุกคนนี่จ้ะ หมูอันที่อันยายวีถ่ายตอนดิบๆอันนี้เบิ่งเนาะแล้วก็เนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดค่อยๆย่างไปสไตล์ คนเยอรมันจ้ะทุกคนสไตล์ Germany จ้ะเห็นบ่ น่ากินจ้ะทุกคน หมูอบหมูย่างของคนเยอรมันเพิ่นเนาะ ขาหมูบ่ได้เฮ็ดจ้ะทุกคนขาหมูบ่ได้เฮ็ดเขาเจ้าอยากกินอันนี้ อยากกินไอ้ Rippe จ้ะ น่ากินมากเลยจ้ะทุกคน มามาจ้ะทุกคนมา หลายท่านจ้ะหลายท่านมาเด้อมาเด้อพี่น้อง Happy birthday to me เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้ะขอบคุณที่เขามารับชมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้ะ เนาะน่ากินมากเลยทุกคน สุดยอดเลยทุกคน หมูเพิ่นโอ้ ยายบีก็หิวข้าวเลยตอนนี้ เฮ็ดกรอบๆเหลืองๆ ทอสัน sieht gut aus ทอสัน เชิญเฟียดกูมา กูมา sieht gut aus ohne dies noch schön นะ sieht gut aus นะ
Ja.
เออ
Kannst du mir da mal schicken? Ich habe nämlich kein Handy dabei.
จ้าทุกคนเดี๋ยวบีกันมาทอดเห็ดเข็มทองจ้ะ เห็ดเข็มทองทอดกรอบๆเลยจ้ะทุกคน อันหมู่ก็มาหลายท่านอยู่จ้ะหมู่คนมาหลายท่านมีแต่ฝรั่งทุกคน แล้วก็ทอดปอเปี๊ยะจ้าทุกคนปอเปี๊ยะ ยายวีเฮ็ดปอเปี๊ยะไว้หลาย ซุมนึงอันทอดไว้แล้วก็นี่ยายวีเอาเข้าโอ Ofen อยู่จ้าทุกคน ครัวหกหกขออภัยในความไม่สะดวกค่ะทุกคน ทอดเห็ดเข็มทองยายวีก็จะมีสลัดทูน่าแล้วก็ผัดเส้นจ้าทุกคน มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะถ่ายแต่อาหารจ้าทุกคน ถ่ายแต่อาหารเนาะ จ้ะทอดง่ายๆ ถ่ายแต่อาหารให้ทุกคนเบิ่งจ้ะ มื้อนี้ Happy Birthday ค่ะพี่น้อง Happy Birthday ตั้งแต่วันที่2แล้วแต่ว่ายายวีเฮ็ดอัน บ่ได้หยุดเนาะทำงานแต่ทุกคนยายวีก็เลยมาจัดวันศุกร์จ้ะ จัดวันศุกร์ทุกคนมาจ้าทำอาหารง่ายๆเลี้ยง อันเพื่อนฝรั่งเนาะสามียายวีตายนานแล้วเนาะจ้ะเนาะก็มีหมู่มีพวกซอยเหลือแต่ทุกคน อาศัยอยู่ใน Germany ก็ได้ จ้ะทุกคนอันนี้ก็เป็นสลัดเนาะจ้ะเนาะ สลัดทูน่า fish จ้ะทุกคน ปรุงรสเปรี้ยวหวานนิดนึงจ้ะทุกคน ปรุงรส ไม่หวานจ้ะปรุงรสใส่เกลือใส่ผงชูรสบีบมะนาวจ้ะ กินได้จ้ะราดขนมปังแห้งแซ่บแล้วพี่น้อง สลัดทูน่าพี่น้องสองกระป๋องเต็มเต็มถ้วยใหญ่เลยจ้ะ แซ่บทุกคน สลัดทูน่า นัวมากจ้ะ นี่จ้าทุกคนมีปอเปี๊ยะพร้อมแล้วก็เห็ดเข็มทองทอดทุกคน เอ๊ะ ฮ้อนปะเนาะเหรอ ต้องเพิ่มไฟ80แล้วกันเนาะอุ่นๆไปจ้ะทุกคน จะอุ่นอยู่จ้ะโอเคจ้ะพี่น้องแค่นี้ล่ะเนาะ ปอเปี๊ยะทอดอันนี้ทอดนั่นโพดจ้ะ จะได้อาหารเลี้ยงหมู่แค่นี้ล่ะพี่น้อง ก็มีแค่ปอเปี๊ยะเนาะทุกคนเนาะ จ้ะ โอเคจ้ะ